สมาคมการแสดงสินค้าไทยประกาศความร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการจัดงานแสดงสินค้านะคะพร้อมขานรับนโยบายภาครัฐ จัดงาน Thailand MICE X-Change 2024 หรือ Thailand Business Exchange นะคะกระตุ้นการใช้จ่าย โดย MICE นะคะภาคองค์กรพร้อมผลักดันประเทศไทย เป็นหมุดหมายที่สำคัญสำหรับการจัดงานแสดงสินค้าแห่งภูมิภาค ให้คุณได้พบกับนวัตกรรมและบริการนะคะการจัดงานแสดงสินค้าการประชุมองค์กร และการจัดอีเวนต์อย่างเต็มรูปแบบพร้อมยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมไมซ์ของประเทศไทยนะคะด้วยนวัตกรรมและความยั่งยืนในระหว่างวันที่ 17-18 กรกฎาคมนี้ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา โดยภายในงานแถลงข่าวนะคะได้รับเกียรติจากนายภูริพันธ์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน พร้อมด้วยดร.ดวงเดชนะคะผู้อำนวยการฝ่ายอุตสาหกรรมการแสดงสินค้านานาชาติสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนให้เกียรติเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะในนามของสมาคมแสดงสินค้าไทยเนี่ยนะคะเราก็จะมีการจัดงานแสดงสินค้าที่ช่วยกระตุ้นการใช้งานของธุรกิจ Exhibition กับ Meeting นะคะการจัดงานนี้จะจัดในช่วงวันที่ 17-18 กรกฎาคมปีนี้นะคะก็จะถือว่าเป็นการ showcase สมาชิกด้วยแล้วก็มี บริษัทที่อยู่ใน supply chain ของธุรกิจ MICE นะคะไม่ว่าจะเป็น Venue Organizer นะคะแล้วก็Services Provider เพื่อจะสามารถให้ บริษัท ที่มีความสนใจจะจัดงานหรือว่าจัดงานอยู่แล้วเนี่ยสามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติม sourcing สำหรับ supplier นะคะเพื่อจะสามารถทำให้งานเนี่ย มี ROI และ ROE ที่ดีขึ้นค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับก็จะ turn ออกมามีการจัดงานเพิ่มขึ้นประมาณสัก 2,000 องค์กรนะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็องค์กรหนึ่งก็ประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าน่าจะมีเงินในระดับ100 ล้านที่จะเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นจากการที่เราจัดงานนี้จบแล้วองค์กรต่างๆเนี่ยมาใช้งาน Exhibition กับการจัดประชุมองค์กรเพิ่มขึ้นครับอันนี้แน่นอนเลยครับเพราะว่าในความร่วมมือกันเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่การลงทุนร่วมกันนะครับภาครัฐเองเนี่ยก็สนับสนุนเงินส่วนหนึ่งภาคเอกชนเองโดย TEA ก็สนับสนุนเงินส่วนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของการลงแรงในภาคส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับเคลื่อนเนี่ยมันจะทำให้เกิดการตื่นตัวนะครับคือการส่งเสริมให้องค์กรธุรกิจและภาครัฐเนี่ยหันมาใช้งานแสดงสินค้าและการประชุมองค์กรเนี่ยเป็น tools ในการที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของเขามากขึ้นนอกจากการที่จะใช้ออนไลน์ marketing ต่างๆทั่วๆไปครับ
ค่ะก็ ของช่วงการแถลงข่าวก็เป็นการทำ Exhibitor Promotion นะคะ เราก็อยากที่จะรวบรวมผู้ประกอบการที่อยู่ในธุรกิจเราช่วย support เราเนี่ยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันอุตสาหกรรมให้มันมีการเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงไปยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
ครับก็อยากส่งสัญญาณไปยังผู้นำองค์กรนะครับทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับสำหรับการที่จะสนับสนุนให้ Marketing Manager หรือ Marketing Team ของท่าน HR ของท่านเองรวมถึงบุคลากรต่างๆนะครับในการที่จะมาแสวงหาความรู้แล้วก็มาพบปะเจอเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับก็งาน TMX ครับจะเป็นคำตอบสำหรับทุกท่าน